การตื่นรู้คือเข็มสั้นนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว
จันทราสีสตรอว์เบอร์รี สิบถึงสิบเอ็ด มิถุนายน เมื่อความจริงปรากฏและใจเราต้องขยาย ช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ พวกเรารู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่เข้มข้นเป็นพิเศษไหม อารมณ์ที่จู่ๆก็ปะทุขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุ ความคิดที่ชัดเจนขึ้นอย่างน่าประหลาด หรือความรู้สึกที่อยากจะสะสางอะไรบางอย่างในชีวิตอย่างเร่งด่วน ถ้าใช่ คุณไม่ได้คิดไปเอง เพราะท้องฟ้าในค่ำคืนนี้ไม่ได้มีแค่พระจันทร์เต็มดวงที่สวยงาม แต่นี่คือจันทราสีสตรอว์เบอรี่ที่มาพร้อมกับพลังงานที่ไม่ธรรมดา พระจันทร์เต็มดวงในครั้งนี้ไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์บนท้องฟ้าที่น่าถ่ายรูป แต่มันคือจุดพีคทางพลังงานที่โคจรเข้ามาภายใต้อิทธิพลของราศีธนู ซึ่งเป็นราศีของนักรบ นักปราชญ์และผู้แสวงหาความจริง ดังนั้นพลังงานที่ส่งมาถึงเราในครั้งนี้จึงร้อนแรง ชัดเจน และตรงไปตรงมา มันมาพร้อมกับธีมหลักที่ว่า ความจริงกำลังปรากฏ The truth is rising เมื่อทุกสิ่งถูกเขย่า ไม่ใช่เพื่อทำลาย แต่เพื่อจัดเรียงใหม่ พลังงานของพระจันทร์เต็มดวงครั้งนี้อาจจะเขย่าพวกเราในหลายระดับ ทั้งทางอารมณ์ ความคิด หรือแม้กระทั่งร่างกาย เราอาจรู้สึกหงุดหงิดง่าย อ่อนไหวเป็นพิเศษ หรือรู้สึกถึงความอึดอัดที่อยากจะระเบิดออกมา แต่จงเข้าใจไว้ว่า นี่ไม่ใช่ความโกลาหลเพื่อการทำลายล้าง แต่มันคือการจัดระเบียบครั้งใหญ่จากภายใน เหมือนการที่เราเขย่ากล่องที่ของข้างในวางไม่เป็นระเบียบ เพื่อให้ทุกชิ้นส่วนได้ขยับและกลับเข้าที่เข้าทางของมันเอง ความวุ่นวายที่เรารู้สึกไม่ใช่สัญญาณของการพังทลาย แต่คือเสียงของการจัดระเบียบครั้งใหญ่จากภายใน ภารกิจถอดหน้ากากและเคลียร์บ้านของหัวใจ พลังงานแห่งความจริงของจันทราธนูกำลังเรียกร้องให้พวกเราทำภารกิจสำคัญนั่นคือ ถอดหน้ากากที่สวมใส่อยู่ เลิกเสแสร้งเป็นคนอื่นเพื่อทำให้ใครต่อใครพอใจ ถึงเวลาที่จะเป็นตัวเองอย่างแท้จริง ปล่อยวางความเชื่อเก่าๆ ความเชื่อที่เคยบอกว่าเราไม่ดีพอ หรือทำไม่ได้ มันหมดอายุแล้ว โยนมันทิ้งไปซะ พูดในสิ่งที่เคยเก็บงำไว้ ความจริงในใจที่ถูกฝังไว้มานาน ถึงเวลาที่ต้องเปล่งเสียงมันออกมา แยกแยะว่าอะไรใช่และอะไรไม่ใช่สำหรับเรา หวนรำลึกให้ได้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเราคืออะไร และเรื่องราวไหนที่เราแค่รับมาจากคนอื่น หากในช่วงนี้คุณรู้สึกอยากล้างบ้านอย่างไม่มีสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นบ้านจริงๆ โต๊ะทำงาน หรือแม้แต่บ้านในหัวใจ อย่างการเคลียร์ list เพื่อนในโซเชียล หรือจบความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ นั่นคือสัญญาณว่าคุณกำลังจูนติดกับคลื่นพลังงานนี้อย่างสมบูรณ์แบบ ถ้าคุณรู้สึกพอแล้วกับการต้องแซงพอแล้วกับการต้องพยายามเกินเบอร์ หรือพอแล้วกับการต้องเก็บงำความเป็นตัวเอง คุณไม่ได้รู้สึกอยู่คนเดียว พวกเราหลายคนก็เป็นเช่นกัน การขยายตัวที่แท้จริง คือการขยายเข้าสู่ข้างใน พระจันทร์เต็มดวงครั้งนี้คือพลังงานแห่งการขยายตัว แต่ไม่ใช่การขยายตัวออกไปสู่โลกภายนอก เช่น การมีเพื่อนมากขึ้น หรือการมีวัตถุมากขึ้น แต่มันคือการขยายเข้าสู่ตัวเราเองอย่างลึกซึ้ง ขยายเข้าสู่ตัวตนที่แท้จริงของเรา expanding into yourself การยอมรับและรักตัวเองในทุกมิติ ขยายเข้าสู่ปัญญาญาณภายใน expanding into your knowing การเชื่อมั่นในสัญชาตญาณและความรู้แจ้งจากข้างใน ขยายเข้าสู่ภารกิจของดวงวิญญาณ expanding into your mission การตระหนักรู้ว่าเราเกิดมาเพื่อทำอะไร เลิกพยายามขยายโลกภายนอก แล้วหันมาขยายจักรวาลภายในของเราดีกว่า เปรียบเทียบกับสถานการณ์โลกจริง เมื่อเพื่อนสนิทมาพูดความจริง พลังงานของพระจันทร์เต็มดวงครั้งนี้ เปรียบได้กับเพื่อนสนิทที่รักเราจริง เพื่อนที่กล้าจะพูดความจริงที่อาจจะแทงใจดำ แต่พูดเพราะหวังดี เขาอาจจะมาเขย่าตัวเราและบอกว่า นายเลิกทำแบบนี้ได้แล้ว มันไม่ดีกับตัวนายเลย หรือ เธอมีศักยภาพมากกว่านี้นะ เลิกเล่นบทนางเอกเจ้าน้ำตาสักที ในตอนแรกเราอาจจะโกรธ รู้สึกไม่พอใจ หรือเจ็บปวด แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราจะขอบคุณเพื่อนคนนี้ที่กล้าพูดความจริง เพื่อปลุกให้เราตื่นจากภาพลวงตา และกลับมาใช้ชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม บทสรุป โอบกอดความจริง แล้วก้าวต่อไป พลังงานของจันทราสีสตรอว์เบอร์รีในครั้งนี้ คือของขวัญที่อาจจะมาในรูปแบบที่ท้าทาย มันคือตัวกระตุ้นชั้นดีที่มาปลุกให้เราตื่นสู่ความจริง จงใช้ช่วงเวลานี้ในการสำรวจหัวใจตัวเองอย่างซื่อสัตย์ ปล่อยวางสิ่งที่ไม่ใช่สำหรับเราอีกต่อไป แล้วหายใจให้กับสิ่งที่หัวใจของเรากำลังเรียกร้องอย่างแท้จริง จงไว้วางใจในกระบวนการนี้ เพราะมันยิ่งใหญ่และทรงพลัง พระจันทร์เต็มดวงครั้งนี้ไม่ได้มาเพื่อกล่อมให้เราฝันหวาน แต่มาเพื่อปลุกให้เราตื่นสู่ความจริงอันเจิดจรัสของตัวเอง ถึงเวลาที่เราจะเปล่งประกายในแบบที่เราเป็น
ดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายในยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงานสู่กระบวนการตื่นรู้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่ง ที่เราอัปเดต เนื้อหาใหม่ๆ จากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จัดว่าเด็ด แด่ Lightworkers คุณเชื่อสิ่งใดศาสนาใดไม่สำคัญ หัวใจคือความรักเชื่อมโยงเราไว้ด้วยกัน พัฒนาจิตใจตนให้สูงส่งและงดงาม ค้นพบสัจธรรม ภารกิจของการเกิดมา การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายในยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงานสู่กระบวนการตื่นรู้ สู่การตรัสรู้ สู่การตื่นรู้